สวัสดีค่ะ พบพ้อสาวอีสานคนเก่าคนเดิมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เอาเสื้อกั๊กมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ว่ามื้อนี้สาวอีสานจัดส่งไปจังหวัดใดแน่ ไปภาคใดแน่เนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เพราะว่าสาวอีสานจัดส่งเสื้อกั๊กแล้วก็หมวกแล้วก็เสื้อโปโลทุกวันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือกันค่ะ ได้เวลาแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะมื้อนี้ปลายทางไสแน่หนุ่มเหนือ
สงขลา
ไปทางสงขลาค่ะ แล้วก็
อุดรค่ะ
อุดร นครศรีธรรมราช
อรัญประเทศสระแก้ว
สระแก้วแล้วก็
นครศรีธรรมราช
อำนาจเจริญ นครศรีธรรมราชด้วยเนาะวันนี้เนาะจัดส่งลงลังค่ะมื้อนี้ก็สิเตรียมส่งเนาะมื้อนี้เนาะ จะมากจะน้อยเราก็ส่งทุกวัน เห็นใจคนคอยเนาะเพิ่นถ่าอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถ่าใส่เสื้ออสมอยู่เหนือเสื้ออสมพร้อมหมวกค่ะ โปรเท่าไหร่คะ
699 ค่ะ
โปร 699เนาะค่ะเนาะ
เสื้อเปล่าก็599ค่ะ
ลูกค้าอยากซื้อเสื้อซื่อๆก็ได้เด้ค่ะ ซื้อเสื้อเปล่าๆก็ได้
ปัก3จุดนะคะ
ปัก 3จุดจะมีธงชาติตาอสมแล้วก็ปักข้างหลังนะคะ ข้างหลังสามารถเลือกสีได้ว่าจะปักสีอะไรด้วย ในราคา 599 ถ้าท่านใดไม่ประสงค์ที่จะเอาหมวกเนาะค่ะเนาะ เอาก็ได้บ่เอาก็ได้หมวกค่ะ แต่เพิ่มอีก100ก็ได้หมวกแล้วเด้699เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเตรียมจัดส่งอีกแล้วล่ะค่ะ จัดส่งลงลัง จะมากจะน้อยเราก็ส่งนะคะ เห็นใจคนคอยค่ะ ปลายทางแต่ละที่เนาะไปค่ะมื้อนี้เนาะไปส่งของอีกแล้ว อันนี้ลูกค้าก็สั่งมาค่ะ ปักชื่อพร้อมเด้ค่ะ ลูกค้าที่น่ารักค่ะ จังหวัดสงขลาค่ะ อันนี้โอนพร้อมเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิสั่งปักหลังนำค่ะ ปักหลังว่า อาสาสมัครสาธารณสุขรพสตตำบลปากแตะ ไปค่ะมื้อนี้ไปทางนครศรีธรรมราช อุดร อำนาจเจริญ สงขลา
สระแก้ว
แล้วก็สระแก้ว มื้อนี้ไปหาจังหวัดค่ะ อีสานใต้ แล้วก็ตะวันออกด้วยเนาะสามภาคมื้อนี้ไปสามภาคก่อน
เนาะเอาเลยค่ะ
ไปค่ะมื้อนี้5ชิ้นเนาะค่ะ5ชิ้นเบาๆค่ะวันนี้ ปลายทาง5จังหวัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะ10ชุดค่ะในนี้เนาะเสื้อกั๊กหมวก10ชุดค่ะ
มีที่ไหน ใช่
อันนี้ก็อย่างละชุดถุงนี้2ชุดค่ะ อย่างเป็นถุงๆนี่ก็บางที่ก็2ชุดนะคะ บางที่ก็1ชุดค่ะปลายทางหลายๆจังหวัดเนาะมื้อนี้เราก็สิไปส่งกันอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะส่งของทุกวัน เราจะไม่หยุดส่งนะคะ
ส่งทุกวัน
รับออเดอร์ทุกวันส่งทุกวัน นอกจากว่าลูกค้าคนไหนสั่งมาไซส์ที่ว่าไซส์ใหญ่พิเศษ
สั่งไซส์พิเศษ
ถ้าไม่ทันจริงๆถึงจะเป็นอีกวันใช่
แล้วก็ปักพิเศษเนาะถ้าจำนวนเยอะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น2วันส่งเงี้ย แต่ว่าถ้าไซส์ปกติเราก็จะส่งวันต่อวันอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไปค่ะ พนักงานส่งของ
วันนี้จะไปส่งของอีกแล้ว